Honey, give it one more chance. Worrying, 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 chance, more chance, chance, more chance,
อ่านี่อยู่
รถไปจอดข้างในก็ได้ ไม่ต้องออกไกลขนาดนี้
มาทำบุญกฐินนะครับรถจอดไกลหน่อยครับจะจอดบนปูนนะครับ เดี๋ยวเรามาจอดนี่เหรอปูนเนี่ยเหรอ
และสำหรับการแสดงของนางรำชุดที่สอง นะครับเป็นนางรำจากหมู่บ้านชุมนาคตำบลถาวรพัฒนาอำเภอทรายทองวัฒนาจังหวัดกำแพงเพชรนะขอเสียงปรบมือให้นางรำบ้านชุมนาคหน่อยจ้า นะถ้าพร้อมแล้วนางรำก็ได้ทำการแสดงเป็นลำดับถัดไปนะ
กว้างๆหน่อย พี่รัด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 ก่อน แม่สวัสดีครับ <laughs> มีธนาคารตรงนี้ โอ้ยมาถึงนานแล้วครับกินข้าวเรียบร้อยแล้วครับ
ธันวาเดี๋ยวผมจะไปเที่ยวน้ำหนาวนะ
ได้ไปอยู่แล้ว
ธันวา
ได้ได้
ไปนอนสักสองสามคืน
ได้ได้ของเดียวให้น้ำไหล นี่เพิ่งไม่ไหลมาสี่วันห้าวัน ผมอาบน้ำที่อื่นเอาอะตอนนี้ไหลแล้วเขาแก้แล้วน่าจะยาวแล้วน่าจะสบายแล้ว
น้ำมันไกลเหรอ
ไม่ใช่ไกลมันตันมันดำน้ำน้ำน้ำบาดาลครับ มันต้องเป่าออกหมดเลยอะ ล้างไปทีละเส้นทีละเส้นเป่าออกเป่าทิ้งอะ
ท่อเก่าเขาดิ
ท่อเก่า สี่วันเนี่ย
เดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวไปหา
ได้ครับได้ได้
นอนสักคืนหนึ่ง
ครับผม
ไปจำไว้สักคืนหนึ่ง
ได้หมดได้หมดไม่มีปัญหาได้หมดได้ได้สบายสบาย
ไปถ่ายไปถ่าย
เดี๋ยวถ่ายครับเดี๋ยวหาแม่ก่อนครับหลวงพี่ ครับผมข้างบน อ่านี่ไงนี่ไงสวัสดีจ้า อ่า
Thank you
อันนี้ของแม่เองแม่ลืมไว้ที่ห้องแม่
เหรอ
ที่ห้องแม่ที่พ่อให้อ่ะ
เอ้าเหรอ
ของป้าติ้งไงจำไม่ได้เหรอ
เอ้าเหรอ
แล้วแม่ก็
นึกว่าเอามาแล้ว
เอาเอาทิ้งไว้ที่ห้องแม่
เหรอ
เออ
โอเค แล้วเดี๋ยวหนุ่มก็ถ่ายสิเนี่ยลำสวย
นี่ไงกำลังถ่ายเลยไง
เออถ่าย
ถ่ายถ่ายถ่าย
ถ่ายแม่ด้วยใช่ไหม
ถ่ายถ่ายอยู่เนี่ย
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
สวัสดีครับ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 
ขอเสียงปรบมือดังๆให้นางรำเนาะ
ลูกชาย
นี่ไงครับพออยู่นี่
จาก ถาวรวัฒนา
ใช่ลูกชาย
จำได้รู้จักกันอยู่แล้วจำได้
รำตั้งแต่ฝนตกจนแดดออกก็
จำได้ไหมคะ
จำได้
บาทเลย โอ้ยเนี่ยบทธรรมดาเลย นะรองเจ้าคณะจังหวัดกำแพงเพชร เจ้าวาดวัดถาวรวัฒนาใต้ด้วยนะที่ได้ส่งนางรำนะมาร่วมทำการแสดงในวันนี้เป็นชุด
หลวงพี่
สุดท้ายแล้วเนาะขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยเร็
ครับสบายดีครับ
วนะโอ้
ว่าจะลดแล้วปีนี้ลดแน่นอน
ยไม่มีแรงนะ รำสู้ฝนเลยนะเนี่ยนะ
เป็นหลวงพี่แซมหลวงพี่แซม
อาจารย์นึกออกแล้วนะ เจอฝนสองปีปีหน้าไม่รู้ทำหลังคาได้แล้ว
อ่ะแม่ ไม่ทันแล้วไปแล้ว
อ่า เสมือนหนึ่งว่าเราได้กล่าวถวายกับตัวนะให้ประนมมือกล่าวคำตามพิธีกรรมเนาะขอบใจทุกคนทุก
ทิยามิ
อทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาสัมพุทธัสสะ
อิมานิมะยัง ภันเต
อิมานิมะยังพันเต
ตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชะยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโน
ตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปโรชิกปันลังเกสีเสปทวิปุคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปัตโตปโมทติสุนังตัทังสุมัง รับพรเป็นบาลีต่อไป ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาค รัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาเสเลสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวะทันติอายุวันโนสุขัง ภา ลังภวตุสัพพมังคลัง
โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ให้ทุกท่านสุขกายสุขใจร่ำรวยแข็งแรงไปทุกภพทุกชาติตราบถึงฝั่งพระนิพพานเทอญ
สาธุ
วัดหลวงพ่อเจ้ารองเจ้าคณะอำเภอเมืองพระครูโกศลวชิรกิจด็อกเตอร์เข้ามารับทุน และสามเณรพระภิกษุจากวัดพระบดีสงฆ์นะ อดีตเจ้าคณะตำบลท่าพุทราวังบัวนะก็มารับทุน นะแล้วก็จาก
พ่อจ่อยไม่ขึ้นเหรอครับ
ขึ้นไปอยู่
ฮะ
ขึ้นไปอยู่
ขึ้นอยู่ขึ้นเลยตอนนี้เลยไปขึ้นเลย
ไม่ใช่
ขึ้นแอร์เย็นๆไป
ขึ้นไปทางนี้ถ้า
ฮะ
ถ้าถ้ามีคนเยอะก็ยายไพขึ้นไปถ้าไปถวาย
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้
นั่งตรงนี้ก็ได้บุญอยู่
อาจารย์ไปเอาน้ำตรงไหนได้
ห้องน้ำ
พี่บุญหุ่นหุ่นดีอะเดี๋ยวนี้
แต่เมื่อ เมื่อ
หุ่นดีอะ
เจ้าภาพนะครับแล้วก็
เออพี่บุญหุ่นดีอะเนี้ย น้ำหนักอ่ะอันนี้อันนี้ขึ้นอย่างเดียวเลยไม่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 ลงเลยเนี่ยมีแต่ขึ้นขึ้นใช่ขึ้นอย่างเดียวครับ
ผู้เลี้ยงที่ทุกคนนะครับสร้างที่ห้าสิบนะจะเป็นเจ้าภาพตัว นะส่วนแถวที่สอง
เออ เนี่ย
แถวที่สาม
เราพ่อจ่อยกันพ่อจ่อยก็หุ่นดีนะเดี๋ยวนี้
นะครับจะเป็นโบของเจ้า
ลงเออ
เออลงรู้ว่า
ภาพ
เหลือหก
หอมลง
สีเหลืองนะครับโบของเจ้าภาพสีเหลือง
สิบโลหกสิบเจ็ด เจ็ด
นะและ
ลงลง
สิบเอ็ดตอนบวชเหลือเหลือหกสิบ
เจ้าภาพที่โอนมาหนึ่งหมื่นบาทนะแถวที่สามแถว
อืมว่าอยู่ลงเยอะ
ผอมมาดิ
ที่สี่จะเป็น
ผอม
แต่มันกินข้าวมันก็กินอร่อยอยู่นะมันเป็นอะไรไม่รู้มันแก่
โบสีนะสีม่วงนะครับ และแถวที่ห้าเป็นต้นไปเป็นแถวสุดท้ายจะเป็นโบสถานที่มีจำกัดนะจำนวนจำนวนประมาณร้อยแปดสิบท่านเท่านั้นนะที่มาคุยตรงนี้
กินกินกินแซ่บอยู่ใช่ไหม <laughs>
ค่ะขณะนี้นะคะริ้วขบวนอัญเชิญผ้าไตรบรมจักรพรรดิกำลังค่อยๆเคลื่อนเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี โดย มีเทพบุตรเทพธิดา กำลังค่อยๆนำนำริ้วขบวนที่อัญเชิญผ้าไตรบรมจักรพรรดิเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีนะคะ ค่ะดอกไม้ดอกไม้เลี้ยวซ้ายธุ ค่ะถวายได้ทุกรูปที่ท่านนั่งนะคะ อ่าแล้วก็แล้วทุกท่านก็ย้อนกลับนะคะย้อนกลับแยกซ้ายขวากลับมายังพื้นที่ก็คือตรงเก้าอี้เนี่ยค่ะมานั่งที่เก้าอี้ได้เลยนะคะ อาสา ธุแยกซ้ายขวานะคะแยกซ้ายขวา ถวายแล้วก็ แยกซ้ายขวาเหมือนเดิมมานั่งที่เก้าอี้ของตัวท่านเองนะคะที่ว่างตรงไหนนั่งได้เลยค่ะนั่งได้เลยนะคะ
ไปเลย
สี่เป็นโบสีม่วง
ถ่ายรูปให้ด้วยเด้อ
ที่เหลือนอกนั้นเป็นโบสีแดงจำได้ไหมคะ
อ่า
สา ธุ ค่ะ แถวหนึ่งสองโบสีเหลืองสามสี่เป็นโบสีม่วง
ถวายพระอาจารย์แล้ว
นอกนั้นเป็นสีแดงนะคะเพราะนั้นขอกันไว้สามสี่แถว
มาเดี๋ยวนึงนะนึงนะ
ขอขอกันไว้สี่แถว
โอเคเอาเลย
หนึ่งสองสามสี่
ถ่ายรูปได้
อ่ามา
ไปฝั่งโน้นได้ไหมคะค่ะขยับฝั่งโน้นฝั่งโน้นค่ะ
รูปหล่อได้หมดรูปหล่อถวายเลย
มาเลยมาเลยมาเลย
ทางนี้ทางนี้
เข้าใจเข้าใจว่าเด็กๆนะ
สา
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ
การ น้องชายชายอ่ะ อ่าพอรับนู่นรับจากพระรับจากพระ อาสา
อ่า
อ่า ไหวบ่ พ่อคุณพ่อจะที่
อุ้ย ไม่มีไม่ไหวเลยดิ แม่ไป
ห้าผืนโต๊ะจีนห้าสิบผืน
ได้ครับไปก็
อีกสักครู่นะครับทางร้านลาบปริญญาเขาจะมาเก็บ
ครับ เอา พ่อพ่อถอดก่อน
นะ ฝากทาง เจ้าหน้าที่และอาสาสมัครที่เตรียมงานนะครับ เตรียมไว้เขาด้วยเนาะ อีกประมาณสัก น่าจะสักครึ่งชั่วโมงนะครับทางร้านลาบปริญญา
ครับได้ครับ ถ่ายคนนี้ก่อนเลย
ให้คนนี้ก่อน <laughs> เอาน้ำมาให้ ลาหลวงปู่นู่นหลวงปู่
ครับ ลืมลืมไปเที่ยวหาด้วย
เออถ้าจัดผมจะไปอยู่
<laughs> ไม่เกี่ยวเลย อันนี้สวยเนี่ย
พ่อสวัสดีครับพ่อ
<laughs> ไปได้ไหม